สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นจีนนะคะ ทุกท่านค่ะเช้าบ่าย วันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องวันอังคารนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน แยกรอบเช้าและรอบบ่าย แต่ว่าถ้า เอฟ ซี ท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ให้ เอฟ ซี พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่า เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันแล้วแต่ความชอบนะคะ เอฟ ซี ขาก่อนอื่นนะคะ เจจะพาไปดูวันที่ สิบเจ็ด ก่อนว่าเข้าหรือหลุดสำหรับวันที่ สิบเจ็ด นะคะทุกคนคะเจให้เด่นอยู่ที่ ห้า และ สี่ นะคะ รอบเช้ารอบบ่าย สอง และ หนึ่ง รอบเช้ามา หนึ่งศูนย์สอง สองแปด มาเข่าสองรอบบ่ายเบิดพี่น้องหากับสี่หลุดเบิดนะคะ ทุกคนเลขเด่นประจำวัน สอง มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ทุกคนค่ะ หนึ่งศูนย์สอง สองแปดเนาะพี่น้อง รอบบ่ายให้สองได้หนึ่งนึกว่าจะไม่มานะคะ ทุกคนมา ห้าเก้าหกหนึ่งสอง มาคู่ตัวเด่น หนึ่งสองสองหนึ่ง เลขเด่นประจำวันมาสองวันนี้เลขเด่นประจำวันสองมาสามเด้งเลขเจ็ดหลุดหมดนะคะ ทุกคน เอาไปต่อรุ่นต่อพี่น้อง วันที่สิบแปดค่ะ ถ้าชอบก็เฮงๆปังๆเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนสำหรับวันที่สิบแปดจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าเจได้อยู่ที่สองและหนึ่งเรามาดูความน่าจะเป็นสอง สาม สาม สอง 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 แปด แปด สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง เก้า เก้า สอง หนึ่ง ค่ะ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง นะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้เลขน้อยตัวนะคะ ทุกคนรอบเช้าก็แล้วแต่ เอฟ ซี ชอบนะคะ รอบบ่ายเด่นอยู่ที่สามและสองนะคะ ทุกคนค่ะสามค่ะ สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม แปด แปด สาม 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 สามหกหกสาม สามห้าห้าสาม สามเก้าเก้าสาม สองค่ะสองสอง สองสามสามสอง สองหนึ่งหนึ่งสอง สองแปดแปดสอง สองหกหกสอง สองเก้าเก้าสองค่ะทุกคนประมาณนี้พี่น้อง มาดูคู่ตัวเด่นค่ะทุกคนวันนี้นะคะทุกคนค่ะสองเบิ้ลมีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ล ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบเบิ้ลสองสองรอดูเลขเบิ้ลประจำวันได้มาดูคู่ตัวเด่นนะคะสองหนึ่ง สามสอง สองสามสามสอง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 หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งสามสามหนึ่งสามกับสองเป็นสามหนึ่งหนึ่งสาม สองสองสองสามสามสองสองหนึ่งหนึ่งสองนะคะ เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่น ระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยทุกทุกคู่ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่สามกับแปดเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลสามสาม เลขสามกับเลขแปดนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายลูดค่ะ เด่นรอบเช้าสองและหนึ่งเด่นประจำวันสามและแปดเป็น สองสามสามสองสองแปดแปดสอง ติดคู่ตัวเด่นสองสามสามสองหนึ่งค่ะหนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่ง ติดคู่ตัวเด่นหนึ่งสามสามหนึ่ง สามกับสองเป็นสามสามสามแปด ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวันสองค่ะ สองสามสามสองสองแปดแปดสองติดคู่ตัวเด่นสองสามสามสองค่ะพี่น้องค่ะ เป็นจังใดแน่พี่น้องมีคู่ใดมักคู่ใดชอบบ่ค่ะชอบตามต่อได้ยาวๆนะคะทุกท่าน ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เหมือนเดิมสถิติมีเข้ามีหลุดนะคะพี่ขา ค่ะสำหรับแนวทางหุ้น จีนนะคะวันที่สิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้ สำหรับวันนี้เจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะ โชคโชคมันๆกันสุขุทุกคนค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ